สวัสดีครับพบกับจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ อ่ะไปเดินเดิน เดินเดิน โอ้ยใครมาหนุ่นเนาะ ใครมา เชอรี่หรือเปล่า เชอรี่เนาะ เห็นยังอ่ะ งานข้าวแล้ว เดี๋ยวงานข้าวอีกกับ เอฟ ซี เห็นเชอรี่เลยในเชอรี่อะนะ โอ้โหโอ้ยแค้นแถบรุดเลยครับ เอฟ ซี เดินช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เชอรี่เดินนี่แล้ว เห็นหมูอ้วนมาอยากเข้าไกล เชอรี่ไปแล้วโอ้ย แก้นบอลุด ดูกับนิวดู เอฟ ซี นิวกิ้วไปเลยครับโอ้ยโอ้ยเบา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  โอ้ย ไม่ใช่เชอรี่แต่เป็นพ่อนะเนี่ย เออเอาเอาเอา เออเอา ไม่ไหวแล้วอ๋อห้องน้ำ จะไปไหนอ่ะจะบุกไปไหนมานี่ นี่นี่เอาเอาที่ตรงเนี้ย โอ้ไม่ไหวแล้วอ๋อตัวตีนะครับ เอฟ ซี นิวแถบลุดครับ เจอรี่ ไม่ตู้กันทีเดียวครับ เออเดี๋ยวรถมา แน่แน่แน่นี่เห็นไหมกับ เอฟ ซี ทำไมกระตุกไหวดูวิ่งใส่รถดูดิดูดิ มีวินเทจด้วยนะนุ่นใครอะนุ่นเชอรี่อะเชอรี่เชอรี่ <laughs> ไม่ได้ซูมหรอกครับเพราะว่าตื้อมือเดียว อันตรายต่อ หมู่อ้วนมาเดินทางนี้มา ไปไปยุ่งเชอรี่ รถมารถมา รถมาเร็ว อืม ไปไป ตะกี้ตะกี้พอถึงเบ็ดนะครับมากับจอดตักตายหมู่อ้วนนะครับ พอดีพอหักอีกคนหนึ่งนะครับผมเนาะ ของน้ององอิงครับผม เขาเซียนกับกับหมู่อ้วนกับเสียโด ก็ทักทายกันเซ็ตกันลงเดียวกับปลา หมู่อ้วนมาเออ ไปไป เออไปไปเลยเดินเดินไป มามา นี่ครับหลังจากฝนตกหายช่วยพอดีครับผมน้ำได้ข้าวนะครับหน้าด้วย น้ำจมประมาณครึ่งต้นพอดีครับสวย สวยงาม มา มาเร็ว น้องอุ๋งอิงแล้วก็ปอเอกนะครับตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัวคนเก็บกองเก็บไรนะครับผมนะ ปาวันปานางกำลังช่วยกันปรับป้าเก็บกองเก็บไรเนาะ พรุ่งนี้น้องก็จะเดินทางนะครับมีงานเล็กๆมินินะครับผมเนาะ ขอนแก่นนะครับ มาเดิมมามามา เราเตรียมหลังบ้านก็ดูแลบ้านให้น้องกันเหมือนเดิมกับอยู่กับเด็กๆแก๊งสี่ขานี่แหละครับผม สองตัวนู้นลุงเดียวเพิ่งเก็บนะครับ บุญรอดครับ ดีๆนะครับปล่อยทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตรงนี้เวลาเอาหมูออกมาก็ต้องเก็บซ่องนอนนกับไม่อัน ไอ้ตอนนี้วนจะเล่น ไม่ได้อึดี อ่า อ่า เดี๋ยวกลองโตเต้นะครับกรองกันได้ไปได้มา ไม่ได้จับกรองดีแล้วครับ นี่ ไป โอ้โหโอ้โอ้ แรงเยอะกับผมสุดสุด บรรยายเลย นี่ก็เป็นแบตนะครับตะกี้ ตักทายกับหมูวนก็ร้องลงแล้วครับ
กรีดถุงไว้ ถุงพลาสติกห่อเสื้อเนี่ยเราจะแกะ จุดนี้นะครับ เพื่อให้น้องอุ๋งอิ๋งเซ็นตรงนี้
ทุกตัว
อ่าที่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งบางคลิปที่เฮาเห็นเพิ่นเห็นน้องเซ็นเนี่ยเพิ่นว่าเซ็นใส่ถุงบ่
นึกว่าเส้นใส่ถุง
แม่นนึกว่าเซ็นใส่ถุงแต่ว่าคือถุงนี่เฮาจะกรีดไว้นะครับเฮาจะบ่เอาออก พอเอาออกแล้วพับใส่มันเสียเวลา คือ
มันบอกพับบ่งามคือเก่า
ว่าจะได้แต่ละตัวแล้วก็เข้าถุงบ่ได้นำแล้วก็แกะออกปุ๊บนี่ตัวนี้เนี่ยมันจะเศร้าเหนียวเลยแล้วมันก็จะติดบ่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะกรีดเจาะบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้องเซ็น ตอนนี้น้องเตรียม เก็บชุดเตรียมของอยู่เพื่อที่จะเดินทาง ไปงานมินิแต่ว่า เราก็เตรียมทางนี้คือกัน น้องออกมาน้องสิได้เซ็นเลยนะ นี่คือออเดอร์นะครับ ตัวนี้เซ็นตามออเดอร์ ออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมาตั้งแต่ก่อน งานวันเกิดแต่บ่ทันได้ส่ง
นี่หมายังข้าง
แล้วก็มีบางคนเพิ่งสั่งมาเมื่อวาน
เจอรี่เจอรี่ครับ
มื้อนี้
เขาไม่ถูกกัน
บ่ทันได้
เขาไม่ถูกกัน <laughs> ได้ยินแต่ชื่อ <laughs> โวยวายอย่าว่าแต่เห็นตัว
เขาย่างผ่านไปพันเฮาเขา
ใช่ เมียเนี่ยเมียจะดูนะก็ไม่ถูกกัน
ตัวนี้บ่ที่ว่าหมาบ้าน
นี่นี่ครับบ้าน
ที่พี่
ที่ว่าเอาลูกไอ้บุญรอดมาที่เกือบตายนะ
เอาบอกลูกนี่บ่แม่บอกบุญหลอด
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่แหละ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาพาไปด้านหลัง โดโดอย่าทำโดอย่าทำนะ เจอรี่ไปด้านในไปด้านในด้านในด้านใน อ่า เจอรี่มาครับต้องเอาเจอรี่ไปเก็บหลังบ้านก่อนครับผม อ่าโวยวายดังลั่นครับผม ทีนี้บวกกับดีดี้เข้าไปด้วยเสียงไม่ต้องห่วง
แห้งเนาะ
เออเงียบ
บ่ได้ยินเสียงหยังเลยเด้ครับปิดเสียง
ไม่ได้ยินเสียงหยังเลยนี่
เอาดนตรีไปใส่เอาเพลงไปใส่
บัดนี้คนเขาเปิดฟังเขาก็
ช่วงเขาปิดเสียง
สงสัยได้แบบโทรศัพท์ข่อยพี่บ่ แต่มันเงียบไปเลยเนาะ
คันคันคันถ้าว่าบอกนะเขาเคยจะสั่นได้ดีเลย
เออ โทรศัพท์ข่อยพี่บ่เสียงมันก็เสียบาสิบาได้บาทนี่
แค่โฆษณานะคะ ใส่โฆษณาให้มันนะคะ
โวยวายกับเป็นเจอรี่ไม่ได้เลยครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะ โวยวายไม่ได้คุยดีแล้วครับไอ้โม่ อย่างเงี้ยเจอรี่เข้าไปอีกเรียบร้อย เจ็ดก้นมาแล้วเหรอ ฮะ เจ็ดก้นหมูแล้วเหรอ